สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องทั้งหลายมาชมแม่น้ำชีครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย นี้ในส่วนนี้อยู่ในบ้านแผ่นดินทอง ตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดที่น้ำกำลังขึ้นครับ น้ำเต็มเลยธรรมดานี้จะอยู่ลึกมาก แต่สำหรับวันนี้แล้ว น้ำมาเต็มดูในถ้าเราไม่คุ้นเคยกับ แถวนี้ก็ดูน่ากลัวมากนะครับ คนแถวนี้เขาก็มาออกกำลังกายครับ ดูครับเขาทำได้สวยงามมากครับ นี่ดูดูให้พี่น้องทั้งหลายได้ดูครับ นี่คือแม่น้ำชีครับ นี่ที่ได้ยินแต่ชื่อบางท่านไม่เคยได้ยินได้เห็นนะครับ พาพี่น้องทั้งหลายมาดูหันไปดูทางด้านนี้มั่งนะครับ นี่คือแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดของประเทศไทย ก็คือแม่น้ำชีครับ นี่ปกติแล้วมันจะท่วมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำตลิ่งขึ้นมากั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ท่วม บ้านของชาวบ้านนะครับ ท่วมไร่ท่วมนานะครับ นี่คือมาดูทั่วๆไปโอ้ดูแล้วตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ นี่พื้นที่วิ่งออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้รู้สถานที่ออกกำลังกายแล้วจะมาออกกำลังกายทุกวันกับบรรยากาศที่สวยงามเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวครับเนี่ยก็ญาติญาตินะครับ
ต่อไปโน่นแล้วก็
โอ้ยาวมากไหมครับ
ต่อ ต่อ
ไปถึงไหนเนี่ยนี่ไปถึงไหน
อันนี้สุดแค่ประปาประปาแล้ว
อ๋อครับ
ช่องสองมีต่ออีก
ตอนเย็นมีคนมาออกกำลังกายไหมอ่ะ
มีตอนเช้าไอ้บัลลังก์
อ๋อตอนเช้าเหรอ โอ้สวยงามมากเลย
เขายังเขาว่ายังไม่เสร็จเขาเลยยังไม่มา
โอ้โหสุดยอดตอนตอนนี้น้ำขึ้นเต็มที่หรือยัง
ยังครับ
โอ้ยังเลยเนี่ยเนี่ยขนาดน้ำยังไม่เต็มที่ครับ ถ้าเต็มที่น้ำปริ่มนี้ไหม
ครับปกติไม่ไม่ไม่รอดตรงนี้ไม่รอดตรงนี้
อ๋อแต่ฝั่งโน้นก็ต้องท่วมแต่หมู่บ้านมีอยู่ไหมอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย
นี่
โอ้โหวันนี้ได้มาดูสิ่งสวยงามในวันนี้
มาก็ท่วมหมด
โอ้ไม่อยู่อำเภอบ้านเขว้าตำบลลุ่มลำชีมาหลายปีไม่เคยเห็นสิ่งที่สวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย ดูเอาละครับเนี่ย เพิ่งแม่เห็นจริงๆเนี่ยเนี่ยอยู่มานานมากแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายรูป ไม่เคยเห็น
ไม่รู้เลย โอ้โห วิ่งออกกำลังกาย ตอนเช้าเย็นเนี่ยเนี่ย ได้สถานที่สำหรับการเขาเรียกว่า ออกกำลังกายนะครับ entertainment เหมือนอีกแหล่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับโอ้โหดูไปเรื่อยๆครับ อือหือนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทาง ฝั่งนี้ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะปลูกหญ้าครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ ที่จริงไม่ควรปลูกต้นไม้ที่ ต้นสูงนะครับจะทำให้พื้นที่มันดูปกคลุมแล้วมัน บรรยากาศมันไม่ได้ฝั่งนี้ก็เป็นชาวไร่ชาวนา นะครับ ถ้าไม่ทำตลิ่งพังอย่างตลิ่งกั้นอย่างนี้มันก็จะท่วม น้ำก็จะล้นตลิ่งขึ้นมาก็จะท่วม ไร่นาของชาวบ้านนะครับ โอ้ให้ดูไปเยอะๆถ่ายเป็นคลิปยาวก็แล้วกัน นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ดูดูน้ำไหลก่อนน้ำนี่จะไหลแรงมากถ้าข้างบนน้ำไหลแบบนี้ข้างล่างนี่จะเชี่ยวมากนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายสำหรับผู้คนที่ตกลงไปที่น้ำน้ำที่เห็นไหลอ่อยๆอย่างนี้แต่ข้างล่างนี่จะเชี่ยวมากนะครับ ต้องระวังนะครับดู นะครับ